สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น QA กลับมาแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทุกยอดสั่งซื้อนะ วันนี้โอ้โห แน่นเลยนะฮะ <laughs> แล้วมีออเดอร์อะไรนะครับ เข้าไปใน Line Official ผมบอกเลยนะ มีอะไรผมจะทิ้งระเบิดไว้ก่อน พี่เอาตัวไหนเอาไม่เอาพี่บอกเลย ตบตัดแยกออกมานะครับ แล้วก็โยนเข้าไป อะไรมาอะไรยังไงก็ตามนั้นเลยฮะผมจะมีสื่อโฆษณา ยิงไปให้ทุกวันตอบเร็วตอบช้าอย่าว่ากันนะ <laughs> บางทีติดงานอะไรมากนะครับ เข้าไปในนั้นนะฮะคนสัก 200 เดี๋ยวจะเริ่มมีกิจกรรมมีเกมอะไรมากขึ้นตอนนี้ประมาณ 164 คนแล้วครับ อีกไม่กี่หน่วยนะ ถ้าอยากรู้ว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ มีสื่อโฆษณาในนั้นจะเป็นช่องทางที่เอาไว้สื่อสารกับผมนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรมาใหม่ หรือมีอะไรอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยหรือมีอะไรเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตให้ในนั้นนะครับ ส่วนช่องทางทาง YouTube ที่ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ รายการ QA ก็ใครอยากรู้อะไรก็ลองถามมาดู ผมตอบได้ผมก็จะลองตอบให้นะครับ วันนี้ QA ของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเขาถามว่า ครูครับ มีดเนี่ยถ้าผมเอาไปใช้หั่น อาหารหั่นเนื้อที่มันมีความร้อนอ่ะ มันจะมีปัญหาอะไรไหมครับคำถามประมาณนี้โอเคผมถอดรหัสออกมาได้นะครับ รายการ QA ผมก็จะเอามีดมาลำไปเรื่อยนะฮะประกอบกับการเล่าเรื่องและการตอบคำถามของผมแล้วกัน คุณก็ลอง ชั่งใจดูว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ผมตอบเนี่ย มันใช่คำตอบที่คุณต้องการหรือเปล่า หรือเอ้ยไม่ใช่หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้จะเป็นมีด SRM สวยไหม นี่แหละ QA เป็นแบบนี้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆให้ดูมีดแค่นี้แล้วเกี่ยวอะไรไหม แล้วแต่เราไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เพื่อนถามว่าเอามีดอย่างเงี้ยไปหั่นเนื้อหั่นอะไรเนื้อย่างอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหากับโครงสร้างเหล็กไหมมันจะนิ่มลงไหมเฮ้ยเหมือนเคยได้ยินว่าเอาเหล็กไปชุบอบชุบถ้ามันโดนความร้อนเยอะๆเฮ้ยมันจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างให้เหล็กมันนิ่มลงจริงไหมฮะจริงครับ เรามาดูกันก่อนว่ามันจะนิ่มได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตัดสินใจว่าการหั่นเนื้อมันมีผลอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนหนึ่งเรื่องอุณหภูมิครับ อุณหภูมิที่เขาใช้ในโลกนี้เนี่ยมีหลายหน่วยนะฮะที่บ้านเราจะใช้อะไรอะ องศาเซลเซียสนะครับถูกไหมฮะ มีอะไรอีกอะมีเยอะมากเลยครับเรามาลองดูอุณหภูมิก่อนนะครับอุณหภูมิองศาเซลเซียสก่อตั้งด้วย เป็น คนคิดค้นโดยชาวสวีเดนชื่อแอนเดอร์เซลเซียสนะครับเขาระบุว่าอุณหภูมิของน้ำเนี่ยจาก ของแข็ง กลายเป็นก๊าซนะครับในช่วงที่มันเป็นน้ำเนี่ยจนเป็นของแข็งคือจุดเยือกแข็งที่0องศาและจุดเดือดที่100องศาสเกลคือ0ถึง100นี่คือสเกลขององศาเซลเซียสที่บ้านเราก็ใช้นี่บ่อยๆใช้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ มันมีองศาอะไรอีก องศาเซลเซียสเนี่ยค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ในปี 1742 นะครับ องศาฟาเรนไฮต์ค้นพบด้วย นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันกาเบรียลฟาเรนไฮต์ค้นพบในปี 1724 แม่งก็ทำการทดลองแบบนี้แหละ แล้วก็หาสูตรหาหน่วยขึ้นมานะครับทำการทดลองน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำเกลืออะไรเงี้ย แล้วก็หาสเกลมาที่ว่าเฮ้ยการแปรรูปของสสารน่ะ มันเริ่มที่เท่าไหร่ แล้วก็จุดเดือดไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีการทดลองของนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะครับ แล้วเราเอาผลมาเทียบกันซิ มันมีองศาเคลวินก็มี เยอะแยะมากมาย เมื่อเวลาผ่านกันก็เอาไอ้ทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยมากางทาบเข้าหากัน แล้วก็หาสูตรในการแปลงค่า เพื่ออธิบายว่าไอเนี่ยถ้าเกิดเราเอาสสารมวลที่เรียกว่าน้ำเนี่ยนะครับ เอามาดูจุดเยือกแข็ง แล้วก็จุดเดือดเมื่อเป็นองศามันจะเป็นอะไรนะครับก็ว่ากันไปฮะนั่นคืออุณหภูมิ หรือแม้กระทั่งเราจะหลอมเหล็กขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยเราหลอมภายใต้อุณหภูมิแบบไหนอะหน่วยอะไรต้องคุยกันก่อน เพราะฉะนั้นที่บ้านเราก็จะใช้หน่วยองศาเซลเซียสนะครับ หรือถ้าคุณไปดูคลิปใน YouTube คลิปที่มันเกี่ยวกับมีดหรือเกี่ยวกับอะไร ถ้าเป็นคลิปทางฝั่งอเมริกันส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ มันก็จะมีสูตรในการแปลงนะครับ แน่นอนครับ องศาเซลเซียสเท่ากับองศาฟาเรนไฮต์ลบด้วย 32 หลังจากนั้นได้ค่ามาคูณด้วย5ส่วน9ก็จะเป็นการแปลงหน่วยครับ องศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์เหมือนกันองศาฟาเรนไฮต์จะมีค่าเท่ากับ องศาเซลเซียสคูณ9ส่วน5ได้ผลเท่าไหร่เอามาบวกด้วย 32 มันคือการแปลงหน่วยทำให้เรารู้ว่า อ๋อ โอเค เราคุยกันที่หน่วยองศาเซลเซียส โอเคไหมฮะ โอ้ยเฮียไปล่างกับอุณหภูมิเลยวันนี้มันจะจบไหมเนี่ย <laughs> ให้รู้จะได้รู้ไว้ว่า เฮ้ย เออว่ะ กูเคยได้ยินแต่ทำไมเขาไม่ใช้กันวะ องศาฟาเรนไฮต์ไม่ค่อยนิยมในฝั่งเอเชียนะครับก็แล้วแต่สูตรใครสูตรท่าน อ่ะ มากันต่อนะครับ การที่เขาจะชุบเหล็กกล้าขึ้นมาเนี่ย ชุบให้มันกลายเป็นมีดขึ้นมาสักเล่มหนึ่งนะครับ มันจะเกิดอุณหภูมิที่เขาเรียกว่าการชุบแข็งนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องสนใจ พอเราชุบแข็งมาปุ๊บ เสร็จปั๊บเขาก็จะเอาไปอบอ่อนครับอบอ่อนก็คือการลดความแข็ง การลดความเครียดของมีดมันลงนะ แล้วก็ทำให้มันเพิ่มความเหนียวขึ้น เรา temper มันแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วยอุณหภูมิหนึ่ง มันจะได้คุณสมบัติมีดที่เหนียวขึ้นไม่เปราะ ถ้าเกิดเราอบแล้วเกิดเราชุบแข็งมาเลยเหล็กมันมีความเครียดตกที่แม่งแตกได้เลยนะ โอเคไหมครับเหล็กมันแข็งมากอะแต่มันไม่เหนียวเลยอะเราไม่ต้องการอย่างนั้นในคุณสมบัติการทำมีดเขาก็เลยคิดวิธีอ๋อถ้างั้นเราเอาไปอบ ไม่ว่าจะอบอ่อน normaling annealing tempering ว่าไปคล้ายๆกันหลักการคล้ายๆกัน แต่มันจะมีการเรียกในรายละเอียดของ process ผมเรียกรวมกันแล้วต้องอบอ่อน นะครับ ในการอบอ่อนเนี่ยก็แล้วแต่คุณสมบัติของวัสดุว่าความหนา dimension มันด้วยนะ บางทีอบเป็นวันก็มีนะมึง ถ้ามันหนามากๆอ่ะโอเคไหมแต่ถ้ามันบางแบบมีดครึ่งชั่วโมงก็พอบางที แต่นี่แล้วแต่สูตรใครสูตรท่านนะ จะมาดราม่ากับกูเรื่องมีดไม่ได้นะเว้ย <laughs> ช่างมีดเขาจะเจ๋งกว่ากูทั้งนั้นเอาช่างมีด10 คนมาเขาจะมีสูตรในการทำเหล็กของเขาที่ไม่เหมือนกัน <coughs> ต่างกันในรายละเอียด ว่ากันมาเลยก็เลยจะมีการที่เขาทำมีดออกมานั่นแหละโชว์ในแต่ละค่ายแต่ละอะไรก็ว่ากันไปเลยครับอันนี้ทางใครทางท่านอันนี้น้องไม่ยุ่งนะฮะน้องไม่แนะนำด้วยนะเพราะว่าพี่คงจะเก่งกว่าน้องหมดเลยนะครับน้องไม่แนะนำน้องก็ทำของน้อง <laughs> โอ้เรียกตัวเองว่าน้องเลยนะลุงนะมึงอ่ะ ผมก็ทำของผมทางนึงแต่หลักการมันเป็นแบบนี้นะครับผมมาเล่าหลักการให้เพื่อนฟังนะ ทีนี้ พอมันทำมาเสร็จปุ๊บมันก็ต้องเอาไปอบอ่อนเพื่อคลายความเครียดมันออกนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรท่านอุณหภูมิที่เขาใช้ส่วนใหญ่ก็ประมาณ200ถึง400องศาเซลเซียสนะครับจะทิ้งไว้เท่าไหร่ก็ว่าไป แล้วมันเกี่ยวอะไรอะครูมา ทีนี้ เมื่อมีดผ่านการอบอ่อนมาแล้ว ขัดเอามาจำหน่ายปิ้งใส่แพคเกจจิ้งปั๊บออกไป เข้าใจแล้วใช่ไหมที่เขาเอาไปอบอ่อนเพื่อลดความเครียดอุณหภูมิที่เขาใช้ถึง200องศาเลยนะเว้ยมันถึงจะมีผลต่อการปรับโครงสร้างภายใน เป็นระยะเวลาหนึ่งตามขนาด dimension ที่เขาได้คำนวณมาสูตรใครโรงงานไหนโรงงานนั้นว่าไป นะครับทีนี้คุณเอามาหั่นเนื้อย่างเสือร้องไห้ Tiger Cry ทำไมต้องเสือร้องไห้วะพี่ มันอร่อยจนเสือยังร้องไห้อ่ะเขาเลยเรียกเสือร้องไห้ <laughs> เข้าใจไหม พอเขาหั่นเนื้อก็ถูกย่างบนเตาไฟใช่ไหมฮะย่าง เอาขึ้นมา หั่น เลย ให้ระวังนะฮะ ระวังมีดเปล่าระวังมือจับมันร้อนอีเหี้ยร้อนเนื้อจับแต่ยกหน่อยแต่ยกมันร้อนแล้วมันก็จะกลุ่นขึ้นมาเลยนะครับไอความร้อนขึ้นมามันคือไอน้ำที่มันระเหยแล้วก็จะมีน้ำจากเนื้ออะไรโอ้โห ไปย่างไหม <laughs> ไปย่างไหม มันก็จะมีน้ำไหลออกมาจุยซี่ อุณหภูมิตรงนั้นน่ะถ้าเนื้อข้างในนะครับ ก็ประมาณสัก50องศาไอ้ข้างนอกก็100กว่าน้ำระเหยเนื้อย่างไปก็อยู่บนไฟนั่นแหละเนื้อมันโดนไฟเนี่ยมีดไม่ได้ไปย่างแต่ถ้าเอามีดไปย่างไฟมีโอกาสนะ อุณหภูมิมันไต่ขึ้นไปได้ถ้ามันร้อนมากๆโครงสร้างข้างในจากที่แข็งมันจะคลืนกลับไปใหม่นับใหม่เหมือนเราเริ่มจะชุบแข็งมีดถ้ามันร้อนมากๆแต่ถ้ามันลักษณะเตาถ่านเตาไฟแล้วเราไม่ได้เอามีดไปอังไฟไว้ ไม่ได้ไปวางไว้บนตะแกรงแบบนั้นคือไม่มีใครทำแบบนั้นแน่ๆคุณแค่มาหั่นเนื้อหั่นอะไรอุณหภูมิถึงไหม ตอบ ไม่ถึงแม้กระทั่ง200 150ยังไม่ถึงเลยและใช้เวลาไม่นานในการหั่นเพราะฉะนั้น ตอบได้ไหมว่ามันจะมีผลต่อโครงสร้างไหมคำตอบก็คือไม่มีหรอกครับไม่มีผลต่อโครงสร้าง แล้วมีกระบวนการอะไรล่ะที่จะทำให้มีด มันมีผลต่อโครงสร้าง ที่ผมเห็นอย่างได้ชัดเลยนะคือกระบวนการลับมีด ลับมีดแบบไหนอะ ลับมีดแบบไม่เย็น ลับมีดแบบไม่เย็น ลับมีดแบบเย็นคืออะไรลับมีดแบบเย็นก็คือเอามีด ขึ้นที่จับปุ๊บแล้วก็ทำการลับมีดด้วยหินถูไปกับหิน เอาน้ำชะเศษ แล้วก็เป็นหลักในการลดอุณหภูมิด้วยนะครับทำให้อุณหภูมิมันไม่สูงมาก นั่นก็คือการลับเย็นปกติไม่มีปัญหาต่อโครงสร้างมีดหรือคุณจะซื้อไอ้เครื่องรูดอะไรมาก็ว่าไปก็ไม่มีปัญหามันคือคาบ่ายมาขูดมีดให้มันคม หรือเครื่องลับมีดเห็นไหมที่เขามีน้ำด้วยหล่อเย็นไอ้อย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันช่วยพาเศษออกแล้วก็ลดความร้อนที่มันจะเกิดขึ้นที่ ปลายมีดในการลับคม แต่มันจะมีการลับอยู่ประเภทหนึ่ง ซึ่ง มันมีปัญหาบางคนก็เคยลับวิธีแบบนั้นคือเปิดเครื่องเจียเลยเครื่องล้อหินน่ะ ไฟลุกเลยไฟลุกนิดๆนะ มีโอกาสนะครับทำให้มีดมันนิ่มได้นั่นคือการลับที่ มันเร็วไหมเร็ว แต่มันเสียโครงสร้างมันเสียมันเกิดความร้อนขึ้นได้ โอเคไหมฮะ นั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นส่วนสำคัญเลยก็ได้นะในการที่เขาจะต้อง ไม่ให้มีดมันร้อนเกินไปอ่ะ นั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆลับมีดแบบอย่างนั้นแต่อาจเอาเลยพี่ผมทำได้เอาพี่เซียนก็ไม่เป็นไรฮะผมก็เล่าให้ฟังว่ามันมีความเสี่ยง โอเคไหมแต่การที่ถูด้วยมือเนี่ยมันไม่มีความเสี่ยงเพราะแรงมันน้อยแต่ถ้าใช้หินเจียมันมีความเสี่ยง ความเสี่ยงที่มันจะเกิดความร้อนขึ้นเป็นประกายไฟแล้วให้มีดมันเปลี่ยนโครงสร้างกลับมาไม่แข็งแล้ว กลายเป็นนิ่มไปอะไรเงี้ยเหมือนโครงสร้างเหล็กที่ยังไม่ได้ชุบแข็งมันย้อน process กลับไปเพราะว่ามันเสือกร้อนขึ้นไปสัก 500-600 องศาอย่างเงี้ยโครงสร้างตรงปลายมันเปลี่ยนแล้วมันเล็กๆอ่ะแป๊บเดียวขึ้นหายเลย โอเคไหมครับแต่บางคนเฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเนี่ยผมก็รักผม แล้วแต่พี่เลยฮะตามนั้นพี่ตามนั้นไม่มีปัญหาผมแค่เล่าให้ฟังนะก็เป็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกถ้าเอาไปหั่นเนื้อหั่นอาหารกินระวังอย่างเดียวระวังมือมันร้อน สวัสดีครับ